หนึ่งช่วงนะครับ
ทำความเคารพนายอำเภอโซ่พิสัย
ก็เรียนเชิญท่าน ผู้มีเกียรตินะครับได้ร่วมพิธีนะครับในช่วงของกิจกรรมของชนชั้น
สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม
นะครับ
ทำความเคารพนายอำเภอโซ่พิสัยประธานในพิธีทั้งหมดเอา
ครับก็เป็นวัน
เอา
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีครับ
นายอำเภอโซ่พิสัยก็
ระเบียบ พัก
ได้เข้าห้องประชุมนะครับ
เอา เอา
ก็เป็นงานวันดีครับอีกวันหนึ่งครับที่ปวงชนชาวไทยอำเภอโซ่พิสัยเราพร้อม ใจเราทำเพื่อในหลวงครับ สำหรับ
ระเบียบ พัก
ครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดกรวยกระทง
เอา เอา
ดอกไม้ธูปเทียน
พัก
ช่วงนี้
แพถวาย
แถว
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ราชสักการะเบื้องหน้า